สวัสดีผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะ วันนี้โครงการนะคะ U2T ของบางขันนะคะ จะมีจัดเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะรอ จริงๆผู้เข้าอบรมก็เข้ามาเยอะพอสมควรแล้วนะคะ ในในช่วงเช้า นะคะ ก็ วันนี้นะคะ กิจกรรมที่ห้านะคะ การตลาดดิจิทัลสำหรับผู้ประกอบการนะคะ เราจะมี อบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ มีเกี่ยวกับเทคนิคการนำเสนอ การขายด้วยนะคะ แล้วก็การถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราเราอบรมเกี่ยวกับการถ่ายภาพสินค้านะคะ สู่ตลาดออนไลน์ เราก็จะมีนำภาพที่เราได้นะคะ มามาปรับแต่งเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ภาพดูสนใจยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเป็นส่วนของการอบรมในวันนี้นะคะ
อาจารย์การอาจารย์สวรักษ์บุญรอดนะคะสังกัดคณะเทคโนโลยีการจัดการสาขาการจัดการนวัตกรรมและสารสนเทศทางธุรกิจค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
เนี้ยเราอยากจะแชร์ประสบการณ์กันมากกว่านะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์การถ่ายรูปมาเป็นยังไงบ้างซึ่งบางคนเนี่ยถ่ายรูปเยอะ นำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่า มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ต่อยอดในเรื่องของการโพสต์ขายสินค้าต่างๆนะคะ กล้องมือถือเนี่ยพยายามเลียนแบบลักษณะของการถ่ายให้มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับกล้องใหญ่หรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะคะเพราะฉะนั้น เขาจะทำยังไงก็ได้ที่จะ เอาส่วนที่เป็นกล้องถ่ายภาพของ ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้อง Compact ที่มันมีคุณภาพเนี่ยใส่ลงไปในโทรศัพท์มือถือ นะคะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ มีการใช้เป็นช่องทางนำเสนอสินค้าซึ่งตอนนี้ Facebook เนี่ยลักษณะการโปรโมทสินค้าเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใช้ Facebook เป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นสินค้าที่เรา ผลิตมาสินค้าที่เราได้ออกแบบหรือว่า สร้างขึ้นมาโดยที่มีแพ็กเกจที่สวยงามแล้วหรือยังไม่มีแพ็กเกจก็ตามนะคะก็สามารถที่จะโพสต์ขายใน Facebook ได้นะคะ ที่เป็นการเพิ่มยอดขายนะคะก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะ <clears throat> ทาง Instagram นะคะก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะโปรโมทการขายทาง Instagram เนี่ยเราต้องรู้ว่าลักษณะของภาพถ่ายจะเป็นแบบไหนด้วยนะคะเอาไปใช้ได้ทั้งภาพถ่ายและก็ภาพวิดีโอนะคะ
บางขันของเราเนี่ยครับนอกจาก จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับหรือสินค้าชุมชนต่างๆแล้วก็ยังมีในส่วนของ วิวทิวทัศน์ใช่ไหมอ่าในด้านของการท่องเที่ยววิวทิวทัศน์อ่าน้ำตกภูเขา นะครับหรือว่าวิวต่างๆนะครับก็สามารถที่จะขอ อ่าเขาเรียกว่าคำแนะนำจากวิทยากรได้นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องทำอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้วนะครับถ่ายรูปโปรโมทนะครับ ในช่องอ่าเขาเรียกว่าสื่อต่างๆนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้นะครับในการแลกเปลี่ยนหรือในการถามข้อมูลต่างๆนะครับ
อย่างที่บอกว่า เราจะต้องมีการใส่ข้อมูลบางส่วนอะไรเงี้ยนะคะ ลงไปในภาพไม่ว่าจะเป็นราคานะคะ ปริมาณ ส่วนผสมหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าชื่อของแบรนด์ของร้านอะไรเงี้ยนะคะ
Line Camera นะครับ พอเราพิมพ์ไปแล้วมันก็จะเจอ Line Camera ของเราขึ้นมานะครับ ก็ search เลยนะครับกด search ตัวนี้ครับ Line Camera นะครับ เป็นหนึ่งใน ของเป็นแอปตัวหนึ่งของ กลุ่ม Line Corporation นะครับ ก็เอาเหมือนที่บอกครับว่า เอาไว้สำหรับ ทำ รูปภาพตกแต่งต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้
เนี่ยลองดาวน์โหลดแอป PicsArt นะคะ อ่าในกรณีที่เราอยากใส่โลโก้เข้าไปข้างในนะคะ ในกรณีที่เราอยากลองใส่โลโก้เข้าไปข้างใน ในรูปเรานะ อ่านะคะ ในรูปเรานะคะ อ่านะคะ เรามาที่ Play Store นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ PicsArt นี่นะคะ ดาวน์โหลดมาเลยนะคะ นี่นะคะ ดาวน์โหลดมาได้เลยนะคะ ใครดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ รบกวนกดเลขศูนย์กลับมาให้โบหน่อยก็ได้นะคะ PicsArt นะคะ ดาวน์โหลดแอปนี้เพิ่มมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาซ้อนทับโลโก้ของเราลงไปในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สมมุติว่าเราอยากจะใส่รูปโลโก้ที่เป็นรูปของเราเองลงไปนะคะ เราทำยังไงได้บ้างนะคะ เราทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวโบดูแป๊บนึงนะคะ ว่าแอปนี้มันสามารถใส่รูปตัวเองลงไปได้ไหมนะคะ
คอร์สของเราก่อนจบคอร์สผู้ประกอบการของเราแล้วถ้าสมมุติยังติดประเด็น ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการในบางอย่างได้หรือติดปัญหาอะไรนะครับติดต่อเรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะจะเขาเรียกว่าไปอบรมไปให้ความรู้
ได้ เพิ่มเติม
นอก อ่าเพิ่มเติมที่นอกจากคอร์สนี้ก็ได้ครับไม่ไม่มีปัญหาเลยแต่
เดี๋ยวเรา